ครับพบกับช่องของ คุณหนิงนันตวงศ์นะครับ สำหรับหวยฮานอย3นอยที่ให้ไปเมื่อวานเข้าหมดทุกนอยเลยนะครับ ก่อนอื่นผมขอแจ้งทุกๆท่านให้ทราบก่อนนะครับ ผมคนที่อัดคลิปเนี่ยคนที่มาบอกหวยทุกคนเนี่ย ผมไม่ได้เป็นคนคิดหวยเองนะครับ เพราะว่าผมไม่ใช่คุณหนิงนันตวงศ์นะครับ คุณหนิงนันตวงศ์มีหน้าที่ให้เลขครับ ส่วนผม มีหน้าที่นำเลขที่คุณหนิงนันตวงศ์ให้มาเนี่ย มาเขียนแล้วก็ คอยอัปโหลดทางกลุ่มใน Facebook แล้วก็ในเพจ Facebook แล้วก็ในช่องของ YouTube นะครับ เพราะฉะนั้น ขอแจ้งให้ทราบเลยนะครับ ผมไม่ใช่คุณหนิงนันตวงศ์นะครับ คุณหนิงนันตวงศ์อีกคนนึงเขา ไม่อยากอัดคลิปนะครับ ก็เลยให้ผมมาดูแลแทน ครับมาพูดเรื่องของหวยนะครับ เมื่อวานหวยฮานอยพิเศษเข้าทั้ง 5 ทั้ง 0 เลยนะครับ ถ้าใครวิ่งใครรูดเนี่ยก็ได้ไปและอีกอย่างหนึ่งก็เข้าตัวเน้นเลย ตัว 50 เมื่อวานออกข้างล่าง 05 นะครับ เมื่อวานออกข้างล่าง 05 ก็ได้ไปนะครับ สำหรับหวยฮานอยธรรมดาเมื่อวานออกข้างล่าง 52 นะครับ ถ้าใครวิ่ง 5 หรือรูด 5 เนี่ยก็ได้อีกเช่นเดียวกันนะครับ มาถึงฮานอย VIP อันนี้ เข้าบนเข้าล่างเลยนะครับสำหรับ 5 กับ 0 เมื่อวาน ข้างบนออก 5 เอ้ยไม่ใช่ ข้างบนหวย VIP ออก 058 ออกเข้าทั้ง 0 ทั้ง 5 เลยนะครับ ถ้าใครวิ่ง ส่วนถ้าใครรูดเนี่ยเข้าแต่ 5 นะครับ ส่วนข้างล่างออก 01 ถ้าใครวิ่งหรือรูด 0 ก็ได้ข้างล่างไปนะครับ ก็ ถือว่าไม่ผิดหวังกันเลยทีเดียว ทีนี้นะครับ วันนี้ผมก็จะมาให้ หวยฮานอย3นอยนะครับ ของงวดวันที่ 1 สิงหาคม ไปดูกันเลยครับ มีนอยพิเศษนอยปกตินอย VIP 3 นอยเช่นเดียวกันนะครับ วันนี้ตัวเด่นเลยก็คือ 9 นะครับ วันนี้หวยฮานอยทั้ง 3 นอยเด่น 9 ตัวรองก็คือ 7 นะครับ ให้วิ่งให้รูดตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ให้เลือกเอาตามความชอบให้เทียบเอาหวย ถ้าเกิดหวยที่ท่านชอบตรงกันก็ลองจับใส่กันดู วันนี้ตัวเน้นที่คุณหนิงนันตวงศ์ให้มานะครับ มี 97 67 60 แล้วก็ 82 นะครับ แล้วก็จะมีตัวกันมาด้วย มี 56 52 แล้วก็ 45 ไปกับบนล่างด้วยนะครับ แล้วก็มีเบิ้ลด้วย คุณหนิงฝากมาบอกว่าให้ระวังเบิ้ล มีเบิ้ล 66 44 แล้วก็ 77 นะครับ 3 ตัวก็มีเช่นเคยครับ วันนี้ 3 ตัวเน้น มี มี2หางนะครับ เน้นที่อาจารย์ที่คุณหนิง ไม่ใช่อาจารย์พูดผิดขออภัยครับ คุณหนิงเขาฝากบอกว่าเน้นที่เน้นเลยก็คือ056แล้วก็567นะครับ2หางนี้จะเน้น ส่วนอีก4หางที่เหลือก็คือกันไว้ครับ มี856 697 678แล้วก็376นะครับ ก็เลขที่ให้มานี้สามารถใช้ได้ทั้ง3นอยเลยนะครับยังไงก็ฝากเป็นแนวทางด้วยนะครับ ถ้าท่านไหนชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับ ของช่อง YouTube ของคุณหนิงนันตวงศ์ด้วยนะครับ ผมมีหน้าที่ดูแล นะครับ เพราะฉะนั้น ไม่ใช่ช่องของผม เป็นช่องของคุณหนิงนันตวงศ์เขาแต่ผมมีหน้าที่มาโพสต์ให้ ไงก็ฝากติดตามด้วยครับ แล้วก็มีเพจ Facebook ด้วยครับ ชื่อตามนี้เลยหนิงนันตวงศ์ครับ เป็นเพจ Facebook ซึ่งถ้าใครขี้เกียจดูคลิปยาวๆ ก็สามารถไปดูภาพนิ่งที่ผมโพสต์ไว้ในเพจ Facebook ได้เลยนะครับ ผมจะโพสต์เป็นภาพนิ่งไว้ ผมไม่ได้โพสต์เป็นวิดีโอนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็แค่นี้ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ